นี่เป็นหนังที่ฉายจากฟิล์มหนัง สิบหก มม.นะครับ เป็นการฉายจากฟิล์มจริงๆที่เหลือเรียกว่าฉายแบบเอาฟิล์มใส่เครื่องฉายนะครับแล้วก็ฉายแล้วก็เก็บภาพเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับยังไม่มีการปรับแต่งภาพนะครับฉะนั้นภาพที่เห็นนะครับก็คือภาพอย่างเดียวกันกับเนื้อฟิล์มนะครับที่เราทำความสะอาดแล้วเราก็กรอฟิล์มแล้วก็นำมาฉายท่านที่สนใจจะดูคลิปนี้นะครับต้องใช้ความอดทนหน่อยนะครับเนื่องจากว่าท่านอาจจะเห็นภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ฟิล์มหนังชุดนี้เป็นฟิล์มหนังที่พวกเรายืมจากพี่ประสาทขันทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์คนที่ยืนตรงกลางนะครับ เอามาฉายทำเป็นไฟล์ภาพดิจิตอลนะครับในหนึ่งม้วนนั้นจะมีหนังอยู่หลายเรื่องนะครับเป็นหนังเศษๆแล้วก็เป็นหนังตัวอย่างและที่ท่านกำลังชมอยู่นี้เป็นหนังตัวอย่างเรื่องมังกรดำนะครับพระเอกก็คือมิตรชัยบัญชานางเอกเพชราชวราชนะครับ เป็นหนังที่สร้างโดยคุณวิชัยเชยประทุมนะครับเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยแปด ที่โรงหนังเอ็มพายนะครับนี่แหละครับมังกรดำแต่ว่าปัจจุบันหนังเรื่องนี้ไม่เหลือให้ดูแล้วนะครับคงเหลือแต่หนังตัวอย่าง ที่พวกเรายืมมาทำไฟล์ภาพดิจิตอลเก็บไว้นะครับภาพจะคมชัดกว่าวิดีโอที่เราทำในสมัยก่อนนะครับแต่เนื่องจากว่า ฟิล์มหนังนั้นเสียหายเยอะนะครับก็มีรอยลอกๆนะครับ ก็มาดูหนังตัวอย่างในสมัยก่อนนะครับที่เขาตัดต่อเพื่อที่จะฉายในโรงหนังจริงๆนะครับ เป็นฟิล์มสิบหก มม.ไม่มีเสียงนะครับเวลามีเสียงตีฆ้อง เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนี่นักพากย์จะต้องทำนะครับในยุคก่อนนะครับ คอยดูนะครับว่าจะเจอใครคุณอดินันท์สิงห์หิรัญนะครับน่าจะผิดข้างนะครับ นี่คุณทักษิณจำพลนะครับอยู่ที่ ด้านขวานะครับหันหลังก็คือ พระเอกมิตรชัยบัญชาครับ สองคนนี้ตัวประกอบครับไม่ทราบชื่อครับ คุณมิตรชัยบัญชากับคุณเพชราชวราชครับ เสียดายนะครับหนังเรื่องนี้เหลือแค่นี้แหละครับนี่มิตรชัยบัญชาครับ โอกาสที่จะดูหนังเต็มๆเรื่องนั้นที่คุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับก็คงจะลำบากแล้วนะครับเพราะว่า พวกเราตามหาฟิล์มมาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เคยเจอเรื่องนี้อีกเลยนะครับ วันนี้เหลือแต่เพียงหนังเศษๆหนังตัวอย่างนะครับ คุณมิตรชัยบัญชาคิวบูกับ ดูหน้าไม่ทันนะครับ แล้วก็เป็นเอาดอข้างนอกนะครับดูรถ Volkswagen นะครับ ฉากข้างนอก ถนนนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ลุกขึ้นมานะครับ ตัวอย่างนี้จะยาวไม่ถึงสามนาทีนะครับ แล้วก็ขับรถออกไปครับ แล้วก็นี่มิตรชัยบัญชากับเพชรานะครับ ฟิล์มก็จะ ค่อยๆซีดลงนะครับ นี่ผมวนกลับมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าหนังตัวอย่างสั้นนะครับแล้วก็ช่วงแรกนั้นผมไม่ได้บรรยายนะครับว่า ใครเป็นใครนะครับหนังตัวอย่างม้วนนี้นั้น มีตัวอย่างอยู่หลายหลายชุดนะครับหลายเรื่อง ดูต้นไม้นะครับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ยังไม่ถูกโค่นนะครับ นี่ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ คุณทักษิณแจ่มผลครับถือปืนอยู่ใกล้ต้นไม้แล้วก็บอกลูกน้องนะครับ ให้วิ่งไปนะครับ ที่ถ่ายกลางคืนจริงๆเลยนะครับจัดแสงเอาเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นโรงถ่ายแล้วนะครับสมมุติว่าเป็น เหมือนเป็นร้านอาหารแต่จริงๆเป็นเป็นเหมือน แก๊งนะครับแก๊งของคุณพีรพลปิยวันนะครับอยู่ซ้ายนะครับที่ถูกจับบ้านนั้นคุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับ ทำไมทำไมเหลือแต่กางเกงอาจจะไม่ใช่เมตตานะครับเมื่อกี้เราเห็นเมตตาอยู่คนหนึ่งนะครับชื่อหนังครับมังกรดำครับ ก็วนกลับมาที่เดิมนะครับ มังกรก็หมายถึง ชาวจีนพ้นทะเลนะครับ ก็เลยต้องมีการเต้น ร่ายรำเหมือน ชาวจีนพ้นทะเลนู้นนะครับ วันที่พวกเราไป ยืมฟิล์มเรื่องนี้นะครับวันนั้นเรานำเครื่องฉายไปนะครับไปที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นบ้านของพี่ประสาทขันทองนั่นแหละครับเพราะทราบว่าที่บ้านพี่ประสาทขันทองนั้นมีฟิล์มหนังสิบหกมมอยู่ หลายม้วนนะครับมีเป็นหนังเรื่องด้วยนะครับ เราต้องการที่จะแปลงสัญญาณจากฟิล์มหนังเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับก็เลยนำเครื่องฉายติดรถไปด้วยนะครับ เมื่อไปถึงก็คุยกับพี่ประสาทนะครับท่านก็ยินดีนะครับให้พวกเราฉายแล้วก็แปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับก็เลยแปลงเป็นไฟล์อย่างที่ท่านเห็นมานี่แหละครับ ก็ ยังคงอยู่ในชุดของหนังเรื่องมังกรดำนะครับเดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องนะครับอยู่ในชุดเดียวกันนะครับซึ่งสามารถแยกชื่อเรื่องได้นะครับเราก็เลย แยกชื่อเรื่องแล้วก็ตัดออกมาเป็นเรื่องๆนะครับ ถ้ากรณีที่ไม่สามารถแยกชื่อเรื่องได้นั้นก็จะใช้รวมๆกันไปนะครับนี่คุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับ ก็ นี่ขนาดฟิล์มปีสองพันแปดนะครับ ถ้าไม่มีรอยลอกก็จะคมชัดก็จะสดกว่านี้นะครับ นี่เราฉายมายังไงเราก็ฉายต่ออย่างนั้นเลยนะครับไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ดึงสีขึ้นมานะครับไม่ได้ ปรับให้สีออกเป็นธรรมชาตินะครับเราฉายตามเนื้อฟิล์มนะครับเพื่อเห็นว่า นี่ฟิล์มอายุเท่าไหร่ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับ ห้าสิบแปดปีแล้วนะครับ เมื่อฉายออกมานะครับก็ยังมีสภาพที่จะพอดูได้นะครับแม้ว่าจะ ฟิล์มค่อนข้างเสียหายนะครับ ครับ หนังตัวอย่างเรื่องมังกรดำก็จะหมดอยู่เพียงฉากนี้แหละครับ